ดิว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 ตาลาดิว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 ลงดิวเลิฟ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์นะคะ อืม มีห้าอย่าง เออมีกาวสองแป้งเย็น สามสบู่เอ้ย นั้น นี่ยาสระผมนะคะอยู่ในห้องน้ำแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ อย่างแรกเราก็เทอันนี้ไปก่อน เป็นกาว ที โอ เอ เทไป นะคะเทไป แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะเอาปริมาณเท่าไหร่
ใครใครมันดูแหลมสิงวะ
ต่อไป เดี๋ยวไปเอาที่ไหน
ใครแม่งดูแหลมสิงวะ
มาได้ เลือกใส่ เยียวยาสระผม เทใส่ลงไปประมาณสองหยด ต่อไปก็ใส่น้ำ
ดิวดิว
น้ำก๊อกหรือน้ำเปล่าก็ได้ ต่อไปก็ต้องมี ที่คน เราใช้ <laughs> อาไปทัดคน คนลงไป แต่ว่าใส่แป้งเย็นอาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะ แป้งเย็นจะใช้แบบสูตรไหนก็ได้
ดิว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 
นี่นะคะแล้วก็ คนๆให้เข้ากัน คนๆนะคะ คนๆให้เข้ากัน
ว่าว่า ในออโต้
คนเสร็จแล้วใส่น้ำยาล้างจาน นะคะ นี่นะคะเราของเราก็เป็นอย่างนี้นะ ใส่ ใส่ลงไป สี่หยด เราพอดกันนะคะ มาแล้วค่ะ เราใส่เรียบร้อย ต่อไปเราก็คน ให้เข้ากันนะคะ นี่คน เฮ้ย เฮ้ยดิ อ่ะ ก็จะเพิ่มน้ำนิดนึงนะ ต่อไปถึงเวลาใส่แป้งเย็น โอเคค่ะ นี่นะคะแล้วคนให้เข้ากัน แป้งเย็นอาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ใคร เป็นนักเซอร์บอกเลยนะคะว่า แล้ว ถ้าเกิดเราอยากใส่สีเราสามารถใส่ ใส่ก่อนใส่แป้งเย็นหรือว่าจะใส่ ตอนเสร็จเสร็จตัวแล้วแล้วก็ค่อยมาใส่ก็ได้เหมือนกัน คน เคใส่แป้งเย็นอีกนิดนึงอีกเยอะๆเลยเพราะว่า เราจะใช้เยอะมาก โอเคแล้วก็จะมาใช้ใส่ เนี่ยค่ะก็จะประมาณเท่านี้ ที่เธอทำฉัน ใส่ ทุกคนอาจจะใส่เยอะกว่าก็ได้นะคะไม่เป็นไร เพิ่มหน้า เอื้อคน ถ้าเกิดมันยังติดมืออยู่เราก็ต้องใส่อีกนะคะ มันอาจจะเปลืองนิดนึง โอ๊ย คนคนอีกสักนิด ต่อไปได้เวลาใส่สีแล้วนะคะทุกคนจำใจแล้วว่าเราอยากใส่สีอะไร เออใส่คนดูสีแล้วก็ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะ ติดมืออะ พอฉันจะการเธอทา แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตะคนนะคะ แต่มันอาจจะเหนียวหน่อย หรือใครอยากจะหยิบขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่ได้นะ โอ้ยฉันจะ เหมือนได้ทำอาหาร โอ้โห กินได้นะ มันมีไส้ข้าง โอเคนะคะการทำสไลม์ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ใครอยากให้น้องเซนเซมาทำสไลม์อีกคอมเมนต์มาได้เลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย